ใครที่เป็นสายการ์ดเกมครับ ชื่นชอบแนวทางในการวางกลยุทธ์วางแผนในการต่อสู้ครับ Synergy of Serra เป็นการ์ดเกมอีกตัวหนึ่งครับ ที่วางอยู่ในระบบบล็อกเชนครับ ตัวนี้วางแผนเอาไว้ตั้งแต่เกือบเกือบสามปีที่แล้วนะ ผมเคยรีวิวภาพรวมคร่าวๆไปแล้วครับ ในวันนี้ครับสามารถให้คุณเข้าไปเล่นได้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเป็นอย่างไรครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Playalot ครับ วันนี้เราอยู่กับ Synergy of Serra การ์ดเกมครับที่ปัจจุบันเปิดให้โหลดเล่นได้แล้วนะครับ ทั้งทาง Epic Play Store แล้วก็ผ่านเว็บไซต์ของเขาครับ ตัวนี้ผมเคยรีวิวไว้แล้ว ซึ่งใครที่เข้าไปซื้อกล่องเขาไว้นะ สามารถมาเปิดแล้วก็ได้การ์ดไปด้วยครับ ซึ่งการ์ดจะเป็น Nft สามารถไปซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ในตลาดของเขาครับ และใครที่ stake ตัวกล่องเอาไว้ตั้งแต่แรก สามารถเข้าไปเคลมเพื่อรับแต้มมาได้นะ แต้มตัวนี้เอาไปซื้อการ์ดได้อีกทีหนึ่งครับ ระบบในการเล่นเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปว่ากันครับ แต่ถ้าใครจะเข้ามาเล่นนะฮะ เข้าไปเว็บไซต์ของเขานะ synergy of serra dot com ครับ ตัวนี้สามารถเล่นฟรีได้ครับ เพราะจะมี Deck Starter ให้คุณสามารถทดลองเล่นได้ และเข้าไปดาวน์โหลดได้ในหน้าจอครับ กด Play Now ตรงนี้ได้เลยนะฮะ ซึ่งเมื่อคุณคลิกเข้ามาครับ มี สอง ระบบให้คุณดาวน์โหลดเล่นนะ ในระบบ Windows และก็ระบบ Mac นะครับ ในระบบมือถือหรือว่า iPad ไม่สามารถดาวน์โหลดเล่นได้นะครับ ภาพรวมของตัวเกมครับ เดี๋ยวเราไปว่ากันสรุปคร่าวๆกันอีกทีแล้วกันเนาะ ในตัวกล่องครับ ถ้าใครที่เคยซื้อเอาไว้แล้วครับ คุณสามารถมาเปิดได้มามินได้ครับ คุณจะได้รับตัวการ์ดมา ซึ่งการ์ดของเขาเนี่ยจะแบ่งเป็น สาม แบบครับ แบบของ unit หรือว่าการ์ด creature อะถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นการ์ดเกมแบบอื่นมาเนาะ ก็คือตัวละครที่เราลงไปต่อสู้นั่นแหละครับ การ์ดของสวมใส่ครับ หรือว่า artifact ที่ไปติดกับตัวละคร และการ์ดเหมือนการ์ดเวทมนต์นะฮะ เป็นการ์ดที่คุณสามารถใช้ได้ในระหว่าง turn ครับ แล้วก็จะแบ่งเผ่าพันธุ์ไปอีก สาม เผ่าพันธุ์ครับ แต่ระบบการเล่นของเกมนี้ไม่ง่ายนะฮะ ค่อนข้างซับซ้อนเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปว่ากันในโหมดของระบบการเล่นอีกทีหนึ่งครับ ใน detail ของการ์ดแต่ละตัวครับ ก็จะมีค่าต่างๆตามนี้เลยฮะ มุมซ้ายบนนะก็จะเป็นค่าร่ายหรือว่า Energy ที่คุณจะใช้ในการเรียกการ์ดลงไปใช้งานครับ ความแรงของการ์ดชนิดของการ์ดก็สามารถดูได้บนการ์ดเช่นเดียวกัน ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปทดลองให้คุณดูครับในระบบการเล่นเกมเนาะ หลังจากนั้นครับการ์ดตัวนี้คุณสามารถนำไปซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ในตลาดกลางของตัวเกมฮะ โดยในปัจจุบันครับตัวเกมก็ได้ให้มีการเปิดระบบ Marketplace แล้วเนอะแล้วก็การทดสอบเกมในตอนนี้เป็นระบบ Alpha Launch ครับ หลังจากนั้นก็จะมี Closed Beta แล้วก็ Open Beta กันอีกทีหนึ่งครับ ซึ่ง Marketplace ของตัวเกมนี้ฮะเราไปดูในแถบเมนูของ Market ด้านบนนะ ตรงนี้ครับถ้าใครที่มีการ์ดสามารถมาซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ครับ โดยสกุลของเขาจะเป็นตัว Scrap นะ ซึ่งเนี่ยถ้าใครเห็นข้างบนผมมีอยู่ สองพันห้าร้อย ใช่ไหม เกิดจากการที่ผมซื้อกล่องเอาไว้ตั้งแต่ สอง ปีที่แล้วครับ และ stake เอาไว้ ตอนนี้เขาแจกเหรียญมา ซึ่งผมสามารถมาเลือกซื้อตัวการ์ดแต่ละตัวได้ฮะ โดยในเหรียญ Scrap นี้ครับก็ถือว่าเป็นเหรียญ Cryptocurrency ของระบบตัวเกมนี้ฮะคุณสามารถซื้อได้ถ้าใครอยากจะได้การ์ดนะถ้าอยากจะไปซื้อการ์ดครับสามารถมากด Buy Scrap ตรงนี้ได้ครับซึ่งเหรียญราคาก็จะตามหน้าจอตรงนี้เลยฮะหมื่นเหรียญก็ประมาณสิบยูโรเนาะวิธีการจ่ายเงินครับนี่ทางด้านล่างสามารถจ่ายได้ด้วยเหรียญ Bitcoin Ethereum ยู เอส ดี ซี แล้วก็ตัวเหรียญของเขานะบนสกุลเงินบน chain ที่เขากำหนดครับก็สามารถมาเลือกตรงนี้ได้เลยเหมือนกันนะฮะโดยในการที่คุณจะโอนเหรียญตัว Scrap ออกมาครับคุณสามารถทำได้โดยการกดปุ่ม Transfer ตรงนี้ฮะแล้วก็โอนไปยังกระเป๋าที่คุณต้องการครับแต่ปัจจุบันผมไม่แน่ใจนะเหรียญน่าจะยังไม่มีการ list ในกระดานเทรดนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอการเปิด Open Beta อีกทีหนึ่งครับที่จะมีการแลกเปลี่ยนเหรียญออกมาและเราจะมาดูกันครับว่าราคาเหรียญเท่านั้นอยู่ที่เท่าไหร่ฮะโดยในตัวเกม Synergy of Serra ก็จะใช้เหรียญ Scrap นี่แหละครับเป็นตัวการในการแลกเปลี่ยนครับไม่ว่าจะเป็นระหว่างผู้เล่นด้วยกันเองครับคุณวางการ์ดขายในตลาดเข้ามาซื้อก็ต้องใช้เหรียญ Scrap หรือจะไปซื้อซองการ์ดใหม่ที่ตัวเกมผลิตออกมาขายก็ต้องใช้เหรียญนี้เช่นเดียวกันครับและรางวัลที่คุณได้รับกลับไปก็เป็นเหรียญ Scrap ครับและตัวเกมจะมีการหักค่าธรรมเนียมในทุกๆ transaction นะฮะทีนี้เรามาดูในระบบการเล่นเกมกันบ้างครับหลังจากคุณดาวน์โหลดเข้ามาแล้วฮะคุณจะพบกับหน้าจอแบบนี้เนาะก็ล็อกอินผ่าน username password ของคุณนี่แหละครับเราจะเห็นว่าด้านบนครับจะมีส่วนของ suitcase ซึ่งให้เราสามารถมาจัด deck ได้ครับถ้าใครที่มีการ์ดใหม่ๆจากการเปิดกล่องก็มาใช้ตรงนี้ได้เหมือนกันครับหน้าตาของการ์ดครับมันจะแตกต่างกันนะในระบบที่ผมบอกแล้วครับมีอยู่สามชนิดครับเป็น unit เป็น artifact แล้วก็เป็นตัวเวทมนต์ instant ต่างๆนะครับโดย unit ฮะเนี่ยครับมันก็จะมีทางด้านล่างเนาะสีแดงกับสีฟ้าก็คือค่าพลังโจมตีพลังป้องกันนั่นเองครับและมุมบนซ้ายมือคือค่าร่ายหรือว่าแต้มที่เราต้องใช้ในการเรียกการ์ดใบนั้นลงมาครับถ้าเป็นการ์ดแบบอื่นๆครับสังเกตได้เลยว่าเนี่ยมันจะไม่มีทางด้านล่างเนาะก็ไม่มีค่าพลังโจมตีป้องกันครับและเราก็สามารถไปติดได้ในตัวของ unit แต่ละตัวถ้าเป็นการ์ด artifact ครับดังนั้นครับถ้าจะอธิบายให้เข้าใจกันมากขึ้นกว่านี้ครับไปดูระบบการเล่นเกมเลยดีกว่าครับทางด้านบนนะกด play หนึ่งทีครับจะเป็นการ random จับคู่ในการต่อสู้วางแผนในระบบการ์ดเกมฮะและเมื่อเราจับคู่ได้ครับเราก็มาเลือกครับว่าเผ่าไหนที่เราต้องการเนาะเดี๋ยวผมลองไปไซบอกแล้วกันครับ default accept ไปเลยฮะมาแล้วครับฝั่งด้านล่างนะครับนี่ตรงชื่อผมเนาะตัวก็จะมีตัวเลขอยู่นะครับสี่สิบนี่คือ life point หรือว่าเลือดของผมนั่นเองครับฝั่งตรงข้ามก็มีสี่สิบเช่นเดียวกันครับอันนี้เป็น turn เขาอยู่นะเขาลงการ์ดอะไรเรียบร้อยแล้วครับอ่ะมาลงมาสองตัวนะไปส่องดูการ์ดของเราบ้างครับตัวนี้มี dummy อยู่ใช่ไหมนี่ตัวนี้มีสองตัวเลยพลังป้องกันหนึ่งโจมตีหนึ่งอ่ะผมไล่ลงไปแล้วกันครับ นี่ลงไปสองอันเนาะนี่แล้วก็คะแนนของผมนะฮะเหลือหนึ่งแล้วเนาะจากสามแต้มนะครับก็ใช้ไปสองตัวนะครับตัวละหนึ่งแต้ม มีอะไรให้เราใช้ได้อีกบ้างครับเขามีโจมตีสองใช่ไหม ค่าไล่ศูนย์บวกอะไรบวกพลังป้องกันนะ บวกศูนย์บวกหนึ่งนะครับป้องกัน อ่ะลงไปตัวนี้แล้วกัน อันอื่น มีขุดเนาะขุดก็จะได้ตัวแต้มกลับมาใช้ไปครับเพราะล่าไล่ศูนย์เนาะ ตัวนี้เหมือนกันลงไปก่อนนี้ได้แต้มมาละสามนะครับ อ่าลงนี้เหมือนกันนะครับก็เหมือนกันเลยเด็กเหมือนกันนะครับอ่าทีนี้ทางฝั่งขวาครับจะมีตัวเขาดาวอยู่นะฮะปุ่ม end turn ถ้าใครอยากจะ end turn จบตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับแต่เราไปดูฝั่งซ้ายก่อนครับ ฝั่งซ้ายครับเขาจะมีการ์ด pool อยู่ตัวนี้เป็น River Pool นะฮะเป็น River ที่แปลว่าแม่น้ำนั่นแหละนะครับก็เราสามารถไปเลือกการ์ดได้จะเข้า deck ของเราเนาะใน turn ถัดไปครับ ก็สามารถไปส่องได้สองฝั่งครับทำได้เหมือนกันหมดเลยเนาะ ก็เดี๋ยวผมไปส่องนะเอาใบนี้แล้วกันนะฮะ เอาสองใบนี้ไปนะครับแล้วกด end turn เอาไว้ฮะ หลังจากนั้นครับก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามนี่ตัวนี้ที่ผมเลือกเนาะก็จะเข้ามาในการ์ดเราเราสามารถใช้ได้ใน turn ถัดไปครับฝั่งตรงข้ามก็ทำได้เหมือนกันครับเนี่ยเขาเก็บการ์ดไปได้เห็นไหม เออเออเออ ก็เป็นการวางกลยุทธ์ที่การ์ดฝั่งซ้ายเนี่ยเราสามารถวางแผนใช้งานได้ทั้งสองฝั่งครับก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะเลือกการ์ดอันไหนเข้ามาใน deck ของเราเองใช้งานในเกมนี้เท่านั้นครับ อ้าวแล้วเขาตีตัวผมตายหมดเลยสองตัวเนาะ ก็โอเค ผมมีค่าไล่อยู่แล้วมีค่าไล่อยู่เจ็ดเนาะก็ตัวนี้ที่ผมเลือกมาใช่ไหมอ่ะลงไปเลยฮะ สองตัวเป็นหกครับ ตัวที่เราลงไปครับจะติดค่าแบบ status อยู่นะไม่สามารถตีได้ใน turn นั้นนะครับต้องรอ turn ถัดไปเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอไว้ก่อนเนาะ สองการ์ดนี้ให้พลังงานแต่เราไม่มีการ์ดเหลือแล้วนะครับเราต้องไปดูการ์ดฝั่งซ้ายมา ก็เอาการ์ด unit มาแล้วกันเนาะ ตัวตัวนี้โอเค แล้วก็มีการ์ดที่เป็น artifact ติดด้วย deal หนึ่ง damage สามโอเค หมดแล้วเลือกได้แค่สามอันแต้มหมดนะฮะ แหมและต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามใช้การ์ดมาค่อนข้างดีนะฮะ ผมก็เลยแพ้แบบอืมค่อนข้างหมดรูปเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวระบบในการเล่นต่างๆครับเทคนิคในการเล่นการ์ดไหนผมแนะนำเดี๋ยวไปลองเล่นมาแล้วจะมาเล่าให้คุณฟังอีกทีครับ ไงใครที่สนใจเกมนี้ครับ Synergy of Serra สามารถมาทดลองเล่นฟรีกันได้ครับแต่ในระบบการจับคู่ผมต้องบอกเลยว่าค่อนข้าง ลำบากหน่อยนะ เพราะปัจจุบันนี่คนออนไลน์อยู่ประมาณ เจ็ด คนนะครับ ก็ต้องลองหาเวลาดีๆครับ แต่ในช่วงกลางวันที่ผมมาล็อกอิน และเข้ามาลองเล่น เรียกว่าคนค่อนข้างเยอะมากทีเดียวครับใครสงสัยครับ สามารถไปดูด้านซ้ายได้ครับ มี Learn to Play อยู่เนาะ ก็จะมี Tutorial ครับ ในการสอนการใช้งานอยู่ ระบบการ์ดต่างๆ แล้วก็การจัดการ์ดระบบต่างๆ ของตัวเกม สามารถมาดูได้ตรงนี้เหมือนกันครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ